นะคะคุณจุ้ยเจริญเวชศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย ฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออสซิริสนั่นเองสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
Happy birthday ฉลองเซตแดง
<laughs> ขอบคุณครับ
สีแดงชนะสีเขียว
ขอบคุณครับ
โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าในเรื่องราวของคลื่นการลงทุนที่เรียนมาเสาร์อาทิตย์จุ้ย เขาบอกว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็ต้องลงมาเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ธรรมชาติที่ว่าเนี่ย เป็นธรรมชาติตรงไหนนะถ้ามันลงมาเต็มที่มันก็จะขึ้นแบบธรรมชาติ คุณจุ้ยมีคำคมแบบไหนไหมกับข้อมูลที่พี่นำเสนอ
<laughs> คำคมเลยนะ ก็ยังไงดีอะ คือผมให้ข้อคิดอย่างนี้ไว้ดีกว่าตรงที่ว่า
ค่ะ
เราโดยส่วนใหญ่มักที่จะพะวง ในแง่ของราคาของ price
ค่ะ อืมอืม
ว่าอุ๊ยณตอนนี้มันอยู่900ณตอนนี้
อืม
1,800 1,600 เราจะมีความกังวลเรื่องของราคา นะฮะซึ่งเมื่อใดที่เรามีความกังวลในเรื่องของราคาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่กล้าทำอะไร
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นตัดในเรื่องของราคาไปก่อนแล้วก็หันกลับมาดูสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราควรที่จะมี position แบบไหนมากกว่าครับผม
อืม แล้วแบบไหน
เป็นข้อคิดได้ไหมฮะ
พี่อ่ะ ได้ อ่ะ
ยวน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 
โอเค ทีเฟก กดมาซะ RSI 30แล้ว30แล้ว oversold แล้วเป็นยังไงบ้างคุณช่วยดูให้หน่อยสิ
ครับ
พักตรงนี้ไหม หน้างาน
เดี๋ยวเราไป ดูกันอุ้ยเดี๋ยวนะฮะ
อ๋อมีคนบอก Happy Birthday คุณจุ้ยคุณจุ้ย Happy Birthday กำนันขอให้
โอ้ขอบคุณมากเลยฮะ
ปีหน้าเป็นนายกนะพี่อวยพรให้แล้ว
นายกอะไรฮะ
<laughs> อ๋อจากกำนันก็ต้องเป็นอบจอบตไหมนายกอบตหรืออบจ
อบจ.ใหญ่ไปเดี๋ยวเราจะก้าวข้ามขั้นมากเกินไปไม่อยากขึ้นลิฟต์ครับตกแล้วมันเจ็บ
อบตก็แล้วกัน
อบต.ก่อนครับผม
กำนันเป็นหัวหน้าตำบล อบตเป็นหัวหน้าอะไรอ่ะ
อบต.เป็นฝั่งบริหาร
ตำบลอะไรตำบลนะ อ่าฮะ
ตำบลในหนึ่งอำเภอมีหลายตำบล ในหนึ่งอำเภอมีหลายตำบล
ไปเลยไทย พอ เชิญค่ะ มา
ก็อย่างนี้ครับ ประเด็นไมครอนยังไม่จบเอ้ยไม่ใช่ไมครอนโอไมครอนโอไมครอนยังไม่จบแล้วก็ล่าสุดวันนี้เนี่ยมีความคืบหน้านะฮะอัปเดตสถานการณ์ของฝั่งญี่ปุ่นครับผม
ไมครอนโอ้เป็นไงบ้าง
ณตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาประกาศออกมานะฮะ นักเดินทางชาวต่างชาติไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ปิดประเทศครับญี่ปุ่นปิดประเทศ
ค่ะโอ้ย AOT ของพี่
เริ่ม
<laughs> ญี่ปุ่นปิดประเทศเอลดีของพี่
เริ่ม 30 พฤศจิกายนนี้
เชิญค่ะ
นะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เริ่มแล้ว ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ยาแรงเลยนะบางประเทศเนี่ยเขาก็ห้ามเฉพาะบางประเทศนะที่มีผู้ติดเชื้อหรือที่มาจากแอฟริกา นะครับผมแต่ญี่ปุ่นเนี่ยยาแรงถ้าเราเริ่มเห็นแล้วนะฮะว่า
ค่ะค่ะ อืม
action เป็นอย่างไรนะบ้านเรา ก็ต้องเตรียมรับมือนะฮะโอ้โห
อืมอืมอืมบ้านเราเปิดรับประเทศ
ความวัวยังไม่ทันหายนะความควายเข้ามาอีกแล้วเหนื่อยจริงๆเลยผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ฟาร์มไฟ
เราจะผ่อนคลายนะกลับมาอีกแล้ว
ตายแล้วหุ้น ได้
แล้วหุ้นเนี่ยก็
หุ้นโรงไฟฟ้าพี่ก็ดับทุกโรงเลย
ใช่คือสถานการณ์ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเทกระจาดนะครับโดยสภาพตลาดแบบนี้อันนี้ต้องทำใจเลยนะฮะส่วนดัชนีเซ็ตเนี่ยวันนี้ก็ร่วงต่อเนื่องนะฮะจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม
ภาพ time frame daily เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะหลุด 1,645 จุดเนี่ยมันเสียอาการแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยผม
อืมทำเฟวิก
อยากให้ดูภาพ week time frame weekly พวกเราจะเห็นภาพว่า
อืม
มันเพิ่งร่วงมาได้แค่แท่งเดียวนะฮะ time frame weekly นะซึ่ง time frame weekly ที่เราดูกันก็คือถ้าสมมุติว่าปิดวันศุกร์เนี่ยต่ำกว่า 1,623 จุดเนี่ยอาการจะไม่ดี นะครับแล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันปิดต่ำกว่าแล้ววันนี้วันจันทร์เนี่ยมันก็ร่วงต่อ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ภาพใหญ่ มันร่วงแบบนี้ภาพย่อยก็ไม่ต้องห่วงครับนะมันก็
ค่ะ
ไม่สวยงามทีนี้เมื่อกี้พี่ม่อนบอกว่าดูอะไรนะ
ร่วง
RSI ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
อยู่ที่อะไรนะ30อันนั้น daily ใช่ไหมฮะ
อืม
มาดู weekly ฮะ weekly 48ครับ แปลว่าอะไร
โหเหลืออีกเยอะเลยกว่าจะจบรอบ โอ้ยลงได้เยอะเลย
แปลว่าให้ดูภาพใหญ่ประกอบด้วยละกันนะครับเพราะว่า กลัวว่า ร่วงหนักๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะมีสัญญาณ
อืม เด้ง
oversold เกิดขึ้น
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีจังหวะเด้งแหละแต่ว่า
ม
มันก็บอกไม่ได้ว่าไอ้จังหวะเด้งเนี่ยนะฮะ มันถึงกับเปลี่ยนแนวโน้มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมอยากให้ดูภาพใหญ่
อืม
time frame weekly ประกอบด้วยนะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มแล้วก็
ค่ะ
RSI เนี่ยอยู่แถว48เพิ่งหลุด50มาได้เล็กน้อยเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
อืม
ยังถือว่ามีพื้นที่นะฮะให้เขาวิ่ง นะฮะบวกกับ ให้ดูตรงนี้เพิ่มเติม ATR ครับ นะฮะ ATR เนี่ยยังถ้า weekly นะยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำนะแล้วมียกขึ้นมาบ้างเล็กน้อย นะฮะเมื่อวีคที่แล้ว
ค่ะค่ะ <coughs>
นะฮะซึ่งโดยธรรมชาติผมอยากให้ดูภาพนี้ ย้อนหลังภาพนี้ โบไทยต่ำๆใช่ไหมฮะโบไทยต่ำๆแล้วเมื่อใดที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับ ตลาดที่มัน เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งเริ่มบวกกับ direction ที่มันร่วงมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าถ้าสมมุติว่า volatile มันเด้งขึ้นมาเนี่ยโหมันจะร่วงหนักนะ ในภาพ weekly
ค่ะ
โอเคเห็นภาพนะฮะ ถัดมาครับมาดู S50 Z21 กันบ้าง นะอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวันศุกร์นะฮะถ้าหลุด
อืม โอ้
983โหก็ไม่ต้องสืบแล้ว แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยใน time frame 1ชั่วโมงก็ทุกแท่งต่ำกว่า983นะไม่มีใครยืนเหนือไปได้เลยแล้วก็วันนี้เนี่ย
อืม
นะฮะก็ไม่มีดงไม่มีเด้งอะไรเลย นะฮะ ร่วงต่อและมาพร้อมกับ volatile ที่มันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ
ค่ะ
โอ้โห นะฮะนั่นหมายความว่านอกเหนือจาก Set 50 Future นะฮะที่ short กันมาใน
อืม
Time Frame Daily นะฮะ จะมีจุด Stop Loss นะฮะ988 ซึ่งไม่ต้องไปดูนะไกล ให้ดู Trailing Stop แทนนะฮะคือ
ไกล
970 นะฮะดูที่
ค่ะ
970 อันนี้คือในส่วนของ Time Frame Daily นะครับ
อืม
ส่วน Time Frame 1 ชั่วโมง
ค่ะ
ผมก็คิดว่าช่วงบ่ายๆจะเด้งได้บ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้ Stochastic Slow Stochastic นะฮะเข้ามาสู่ภาวะ Oversold นะฮะแต่
ค่ะ
มันไม่จำเป็นว่า Oversold แล้วมันจะเด้งขึ้นนะสังเกตนะฮะมัน Oversold ตั้งแต่
อืมอืม
เมื่อวันศุกร์แล้วมันสามารถที่จะเนี่ยชิด
สุก
Oversold แบบนี้ไปได้เรื่อยๆ
อืม
โดยที่มันไม่เด้งนะ แปลว่าอะไรแปลว่ามันก็อาจจะไหลลงได้เรื่อยๆนะครับทีนี้
อืม
time frame 1 ชั่วโมงเอาไงดี ตอนแรกเนี่ยผมก็คาดว่าเขาจะเด้งได้สัก958ณตอนเปิดช่วงบ่ายนะคิดว่าช่วงบ่ายน่าจะเด้งได้ถึง958แต่ว่าสุดท้ายไม่เด้งนะฮะแล้วก็ไหลลงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วแหละว่าจะ ลุ้นเด้งแล้วก็ไป short นะเพราะว่าตลาดยุโรปเปิดมาเนี่ยก็ดูทำท่าไม่ค่อยจะดีนะ ถึงแม้ว่าจะเปิดไม่ได้ต่ำกว่าเมื่อวันศุกร์นะฮะแต่ว่า
อืม
แบบ ขึ้นเล็กๆเตรียมพร้อมจะลงอ่ะ นะฮะของฝั่งยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายทางด้านล่างเนี่ยโหตอนแรกผมมองไว้ที่948แล้วตอนนี้มันหลุดมาแล้ว
อืมอืม หลุดมา
ใช่เพราะนั้นเป้าหมายถัดไปเนี่ยก็อยู่แถวๆ944ครับ
อืม
สำหรับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับผม
ค่ะ
ผมอยากให้ดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักหน่อย
อ่าเชิญค่ะ
ดูในส่วนของนักทุนต่างชาติว่าเขาทำอะไรบ้างนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาตินี่ short กระจาย
อุ้ย
นี่ฮะ 55,742 สัญญาครับ
แม่เจ้าแม่เจี้ยวโอ้ตาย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 
ซึ่ง ถ้าย้อนหลังไปดูนะที่เยอะๆเนี่ย ต้องย้อนกลับไป ช่วงเดือน5
อืม
ต้นเดือน5ในระดับ
ก่อน6 มิถุนา
ใช่ช่วงนั้น
เดลต้าตอนนั้นเดลต้า
ใช่ 70,000 กว่าสัญญาตอนนั้นแต่ณตอนนี้เนี่ย
อืม
50,000 กว่าสัญญา นะครับก็ถือว่า
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เยอะเยอะเหมือนกันกลับมาเยอะอีกแล้วเพิ่มเติมมาดู
อืม
option หน่อย ต่างชาติก็ทำอะไรบ้างนะครับ ผมข้ามมาดู put เลย put option
ค่ะ
โอ้โหกระจายเหมือนกันนะฮะ หมายถึงไม่ใช่กระจายตัวนะหมายถึง
พุท
long put กระจายเยอะ นะฮะ
ช็อตกระจายพุทธกระจาย
เมื่อ ใช่เมื่อวันศุกร์ net long put 1,147 สัญญานะแล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
long put ทุกวัน
อืม
พฤศจิกายนนะฮะก็ long put ทุกวันมี short put แค่3วันเล็กๆเท่านั้นเองซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นในลักษณะของการ take profit เท่านั้น
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมให้กับพวกเรานะครับ ซึ่งผมก็มองว่าก็ เป็นจังหวะในการนอกเหนือจาก short SET 50 future และ long put ก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเราดู time frame daily ผมว่าความกล้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยกล้า long put เพราะว่าลงมาลึกกลัว
อืม
rebound เพราะฉะนั้นเนี่ย
แม่นละ
ให้ดู time frame weekly ประกอบ
ค่ะ
นี่ฮะ ข้อที่หนึ่ง ที่ผมให้ดู time frame weekly ก็คือ world high เนี่ยนะฮะมันยังไม่
อืม
peak
อืม
world high ไม่ peak แล้วก็ แท่ง candlestick เนี่ยเพิ่งร่วงสัปดาห์ที่แล้วในสัปดาห์แรก เพราะถ้าสมมุติว่าเราดูใน
ค่ะ
time frame weekly ในการเข้า position long put เนี่ยนะฮะก็ถือว่า ไม่สายนะในมุมผมนะถ้ามองในแง่ของเก็งกำไรอาจจะช้าแต่ถ้ามองในแง่ของการป้องกันความเสี่ยง
อืม
พอร์ตหุ้นที่มีอยู่หรือ กองทุนลดหย่อนภาษี SSF อ่ะ ที่ต้องถือ10 ปีอ่ะ
อุ้ย SFFF
SSF อ่ะที่เราต้องถือในนั้น 10ปีห้ามขายนะฮะผมว่าเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยนะก็ควรที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะออปชั่นเนี่ยแหละถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนนะซึ่งถ้าใครได้
ค่ะ อืม
action กันไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ไปดูหน่อยดิราคาออปชั่นโอ้โหต้องบอกว่า
อืม
ให้ดู ซีรีส์ S22 นะที่หมดอายุเดือนมีนาคมปี 2022 นะฮะ
ค่ะ
ดูครับเดี๋ยวผมแชร์ภาพ
อืม
นี่ฮะ ดูฝั่งขวานี่นะฮะ บวกกระจายเลยแต่ละตัว ดู put 850ครับ
โอ้
1,700%
แม่เจ้า
โอ้แม่เจ้า put 875 put 8
วอลลุ่มเก้าเก้าคอน
ใช่ volume อยู่ที่ เดี๋ยวนะฮะ
875
Volume ทั้งวันนะ465สัญญาณแล้วนะครับ
ผ่อน
นะฮะ
850
ครับ
เรียกเล่นได้ใช่ไหม option อ่ะ
ก็ในมุมผมถึงฉายภาพ weekly ให้ดูว่าถ้ามองในแง่ของการเก็งกำไรอาจจะรู้สึกว่ากลัวเพราะลงมา2วันติดลึกๆนะฮะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงในมุมผม
อืม
ก็ควรที่จะต้องมี long put ติดไม้ติดมือบ้างนะฮะซึ่ง
อืมอืม
strike ที่ดูแล้วมีสภาพคล่องสูงเนี่ยก็จะเป็น put 875 OI เนี่ย 7,000 กว่าสัญญานะฮะ ถึงแม้ว่าจะขึ้นจากเมื่อวันศุกร์ 155% แต่ก็volatile มันขึ้นสูงนะฮะเพราะฉะนั้นค่าพรีเมียมฝั่ง put มันก็จะขึ้นเร็วเป็นเรื่องปกตินะครับ put 900นะฮะ OI อยู่ 3,600 สัญญาครับค่าพรีเมียมบวกจากเมื่อวันศุกร์ประมาณ 73% นะครับ
เอาตัว Z เหรอฮะ
ไม่ฮะตัว H22
อ๋อตัว H นะฮะตัว H นี้ volume เยอะอยู่ใช่ไหมฮะ
นี่ฮะรุดเยอะเลยฮะเพราะว่าเขาย้ายจาก Z มาซีรีส์ H กันแล้วครับ
อ๋อเป็น P 850เยอะกว่าใช่ไหมฮะเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บหนึ่งแต่ตึม อ๋อตอนนี้ volume มาที่ระดับ400โอเคเห็นละใช่ฮะ
ครับผม
ราคา 13
อีก ใช่13จุดครับผม
แรงขนาดนั้นเลยลองพุท
ใช่ซึ่ง ซีรีส์ Z เนี่ยมันใกล้จะหมดอายุแล้วเหลือแค่เดือนเดียว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
โวที่มันพุ่งขึ้นมันอาจจะไม่ทันก่อนที่หมดอายุ Time Decay ก็โดนเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเทรดนะฮะก็มาที่ซีรีส์
อืม
S22 ครับผม
อืมเอาเลยเหรอวันนี้
เอาเลยเหรอ ถ้าเป็นผมอะยังไงก็ต้องมีติดไม้ติดมือ
โหยโหดอ่ะ
<laughs> จะพูดยังไงดี
โหดอ่ะ
พูดไม่ออกเลยอ่ะอย่างที่ผมบอกไงบอกว่า
เออ
อย่าเพิ่งไปสนใจราคานะสถานการณ์นี้อย่าเพิ่งไปสนใจราคาสนใจว่าเราควรมี position แบบไหน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ภาษาไทย ภาษาไทยโคตรนะเฮ้ย 1,700% นะโคตรเลยจะเอาเหรอ
พุท875ก็ได้
1,700% แล้วนะ
พุท875ก็ได้ฮะพุท875ก็ได้
คุณจุ้ยกลัวเอ้ยคุณจุ้ย 1,000% นี้ 1,700 นะคุณจุ้ย 1,000% เกือบ 2,000% นะ
ครับผม
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะ
<laughs> เห็นไหมเราไม่ต้องเทรดบิตคอยน์ก็ได้เราได้เปอร์เซ็นต์เยอะ
เฮ้ย ตลาดหุ้นไทย 2,000% เอากับใครไม่ต้องไปบิตคอยนะคะนักทุน
<laughs>
ออปชั่นแม่เจ้า
แต่ว่าก็ต้องเลือกสถานการณ์ให้เหมาะสมนะครับ
อืม
ฝั่ง long option เนี่ยจะเทรดได้ก็ต่อเมื่อแนวโน้มของ volatile เนี่ยนะมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะซึ่ง volatile ระดับสูงเนี่ยมันไม่ได้มีตลอดทั้งปี นะครับมันจะมีช่วงที่
ค่ะ
มันมีอีเวนต์หรือการเปลี่ยนแปลงของดัชนีเนี่ยเคลื่อนไหวค่อนข้างสูงนะหมายถึงแกว่งตัวเนี่ยสูง
อืม
นะครับ มันไม่สามารถเล่นได้ตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสถานการณ์ในการเล่น นะครับใครที่บอกว่าเทรด option ทุกวันเลยแบบนี้ไม่ได้หรือ DW ก็เหมือนกันนะคุณเทรด
อืม
DW ทุกวันไม่ได้นะครับผม เพราะ DW เนี่ยมันคือการซื้อ นะฮะซื้อ option แล้วซื้อ option เนี่ยในความหมายแฝงมันคือการซื้อ volatile ด้วยนะครับ การซื้อ volatile หมายความว่าพอคุณซื้อไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ volatile ของดัชนีมันจะต้องมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ไม่เช่นนั้นคุณก็จะเทรดแล้วก็เจ๊งเทรดแล้วก็เจ๊งเพราะว่าโดน time decay กินทุกรอบครับผม
อ่ะ เกิดมาชาตินี้เราได้เห็นแล้วนักทุนไทยมี product ที่สามารถลงทุนได้กำไรเกือบ 2,000% ณ วันนี้ถูกไหมฮะคุณจุยส์คุณจุยส์
ก็ วันนี้เนี่ยนะฮะ คือ เมื่อวันศุกร์เนี่ยยังไม่ค่อยมีคนสนใจไง
ค่ะ
ราคา settlement เนี่ยที่มันฮะ
อืม
0.0 0.7 อ่ะ 7 0.7 จุดอ่ะคูณ200ครับใช้ตังค์กี่บาท
คูณสองค่ะ
.7 คูณ200ใช้ตังค์140 บาทต่อสัญญานะ
140 บาท ต่อสัญญาถ้าได้มา10คูณ10เท่ากับ 1,400 บาท อ่ะแล้ววันนี้ก็ได้กำไรเท่าไหร่คูณ
ใช่ ก็เอา 0.7 เอาง่ายๆเลยเอา
ให้พี่เห็น จะสิ
0.7 เอาไม่ใช่สิตอนนี้13จุดใช่ไหม
13ลบ
13ลบ 0.7เท่ากับ
จุดเจ็ด
12.3 ได้กำไร
อ่ะ
12.3 จุดแล้วก็คูณ200จุดละ200เท่ากับ
คูณ
2,460 บาท
200 อ๋อก็ไม่ได้เยอะนี่
แต
อ๋อ่
เราลงทุนไป140 บาทนะฮะ
140 บาทได้กำไร 2,000 เอ้ยโทษทีอ๋อยิ่งกว่าถูกหวยอีกโอ้ ห
ถูกไหมฮะ
วยซื้อบาทได้บาทไอ้นี่ซื้อ70 ตังค์ได้1,000 บาท หรือเปล่าได้13 บาทโอ้
ใช่
เฮ้ย โอ
13 เท่าอ่ะ
้ ได้13 บาทซื้อ70 ตังค์ <laughs> มีให้เล่น ถ้าเป็นนะนักทุน
ครับ
พี่ม่อนคะเฮงแกแข็งมากน่ากลัวสวัสดีค่ะนักทุนบอกน่ากลัว
อะไรแข่งครับ
ไม่รู้อะฮะ เฮงกับแข็งมากค่ะใครจะได้7 ตังค์เอ้ย70 ตังค์มาแบบ พอเช้าวันรุ่งขึ้นได้13 บาทซื้อมาซื้ออะไรขายได้ถูกหวยก็ไม่ได้เชอะถูกหวยก็ไม่ได้ขนาดนี้ ต่อไปค่ะเชิญค่ะคุณจุ้ยค่ะ
ครับถัดมาไปดูทองคำกันบ้าง
อืม
นะสำหรับทองคำนะฮะก็ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ ปรับตัวลดลงแทบจะตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะด้วยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น ตัวเลข อะไรนะประกันการว่างงาน นะตัวเลขยอดขายบ้านออกมาดีทองร่วงทั้งสัปดาห์ยกเว้น วันศุกร์ นะฮะยกเว้นวันศุกร์ที่ราคาไม่ลง
อืม
นะฮะไม่ลง
ค่ะค่ะ
นะฮะถึงแม้ว่าระหว่างวันจะไปทำไฮที่1815นะแต่สุดท้ายก็มาปิดที่1791นะฮะเช่นเคยอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับสำหรับใครที่ short กันมาจากข้างบน นะฮะ trailing stop เนี่ยมันอยู่ที่1813คือตรงนี้ แต่ประเด็นก็คือณรอบนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันเจ้าตัว trailing stop 1813ผมจึงแนะนำให้ใช้ time frame 4 ชั่วโมงเข้ามาช่วยเพื่อที่จะทำให้เรา take profit เนี่ยได้ไวขึ้นนะฮะ ผมให้ทุกท่านดูที่ 1,795 ครับผม
Trailing stop ใช่ไหมฮะ
time frame 4 ชั่วโมงใช้ time frame 4 ชั่วโมงมาช่วยถ้ามีแท่งไหนปิดเหนือ 1795 แนะนำปิด short สำหรับ time frame daily นะแนะนำปิด short แล้วก็พักไว้ตรงนั้นก่อน แล้วหลังจากนั้น หันมาเทรดใน time frame 4 ชั่วโมง
อ๋อตอนเป็น4 ชั่วโมงค่ะ
หันมาเทรด time frame 4 ชั่วโมงเปิด long เทรดเล่นสั้น โดย
อืม
มีจุด stop ที่ 1785
อืม
นะครับและเป้าหมายทางด้านบน 1810
เป็นรองอยู่ใช่ไหมฮะอืม
สำหรับ 4 ชั่วโมงนะเทรดเล่นสั้นนะครับเทรดเล่นสั้น
ค่ะค่ะ แต่ time frame day
time frame day ให้ดูที่ 1795 ถ้ามีแท่ง 4 ชั่วโมงปิดเหนือ 1795 ให้แนะนำปิด short take profit แล้ว wait and see แล้วหันมาเทรด 4 ชั่วโมงตามแผนของ time frame 4 ชั่วโมง
โอ้ โอ้ Trailing stop ที่1795ฝั่ง short ใช่ไหมฮะ
ความจริง trailing stop ใน 1813 แต่มันไกล
อ่าอ่า
ผมเลยใช้จุดวัดของ
อ่า
time frame 4 ชั่วโมงมาช่วยก็คือ 1795 เป็นจุด stop
เออ
ของ time frame daily
ฝั่ง short นะ
ใช่ครับ
โอ้ ฝั่ง short นะฮะ time frame day กด ดึงดึงดึงขึ้นมานิดนึง1795โอเคค่ะ ได้ค่ะอ่ะหมดละ
ครับ
มีอะไรไหม
ดอลลาร์บาทหน่อยไหมฮะดอลลาร์บาทดอลลาร์บาทผมแวะดอลลาร์บาท
พอแล้วมั้ง เชิญค่ะ
โอ้โห
USD ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วนะฮะอ่อนค่าตลอดทั้งสัปดาห์เกือบ 3% เลยนะฮะ สัปดาห์ที่แล้วบาทอ่อนค่าเกือบ
อืม
3% แล้วก็วันนี้เนี่ยนะฮะก็ทรงๆแต่ว่าแนวโน้มยังไม่เปลี่ยนนะล่าสุด 33.75 บาท USD Future ก็ยังอยู่ฝั่ง long ต่อไปอัปเดต Trailing Stop หน่อย Trailing Stop ให้ดูที่ 33 บาท 54 สตางค์ครับ
อยู่ฝั่งเรานะฮะ โอเค
ครับผม
คืออ่อนค่าเรื่อยๆเลยนะ
อ่อนครับอ่อนครับ
อ่อนแต่ละวันที่แท่งมาเริ่มเลยนะปั้งอ่อนปั้งอ่อนปั้งอ่อนไฮไหมเนี่ยไฮเดิมมัน34
ใช่ ใช่ใช่ ก็ได้ลุ้นครับ
เรื่องหุ้นไม่ต้องถามแล้วนะจบไปแล้วมั้ง ตกขนาดนี้จะถามไหม
Single Stock เนี่ยมันยังมีตัวที่เหลือนะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เอาผมพูดตัวที่เหลือดีกว่า ตัวไหนไม่ได้พูดคือโดนไปหมดแล้ว
เชิญค่ะ <laughs>
นะฮะตัวไหนไม่ได้พูดคือโดนหมดแล้วเริ่มต้น Advance ก่อน
ค่ะ
Advance เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่เราคุยกันเนี่ยคือมันโดน trailing stop trailing stop ของ Advance เนี่ยคือ212.50 บาท แต่ยังไม่โดน stop loss นะ
Stop loss
stop loss มันลึกครับอยู่แถว 195.50 บาท นั่นหมาย
195 บาท
50 ตังค์
50โอเคค่ะ
นะครับนั่นหมายความว่า เน็ตแล้วเรายังสามารถถือ Advance ได้
ค่ะ
หรือในกรณีที่ใคร take profit ไปแล้วก่อนหน้านี้ เราสามารถหันกลับมาซื้อ Advance ใหม่ได้ นะครับโดย
ค่ะ
ดูจุด stop loss ที่205บาท สาเหตุที่ผมบอกว่าเอ้ยทำไม เราเพิ่งโดน trailing stop ไปแล้วทำไมต้องกลับมาซื้อเพราะว่าวันนี้ Advance กลับมาบวก ซึ่ง ผมคิดว่ามันน่าจะปิดบวก พอปิดบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้จุด
โอ้
stop จาก 195.50 บาท ยกมาที่205บาท ซึ่งมันจะทำให้เราได้จุด stop เนี่ยที่มันใกล้ขึ้นกับราคาณปัจจุบันนะตอนนี้ บวกกับสถานการณ์ นะฮะ ตลาดหุ้นลงนะกลุ่มพวกนี้จะเริ่มมาแล้วกลุ่ม ICT อะไรแบบนี้เริ่มมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่า สำหรับใครที่รอบที่แล้วไม่ได้ซื้อหรือ take profit ไปแล้วนะอยากจะเข้าใหม่นะก็ต้องว่ากันแถวนี้แล้วก็ดู stop ที่205บาท นะครับ
ได้ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่โดน นะคือบ้านปูครับ
อืม
บ้านปูไหลมา3วันแล้วตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์รวมถึงวันนี้ด้วยล่าสุด 10.80 บาทครับจุด stop จุดสุดท้ายบ้านปู 10.50 บาท ครับผม
จุด stop นะฮะ 10.50 บาทโอเค
ครับ
เรียบร้อยได้ค่ะคุณจุ้ยขอบคุณนะ
ครับ
จุ้ย
ครับ
แต่ไม่มีเวลาคุยอ่ะเสียดาย หมดเวลาละ <laughs> เดี๋ยวไปคุยกับพี่นิพนธ์เขาล่ะ ได้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็นข้อมูลของคุณจุ้ยนะคะได้